สวัสดีครับพี่น้องครับ จะมาถ่ายทอดทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ อ่า ไร่นาทุ่งนาบ้านเราให้รับชมนะครับ บรรยากาศเขียดจะนาฮ้องนะครับ เขียดฮ้องในทุ่งนาก็เป็น อ่า ฤดูวางไข่นะครับ ฤดูฝนนะครับผม ถ่ายทอดนะครับ อ่า สิ่งต่างๆนะครับ ณ ภายในบริเวณไร่นาบรรยากาศไร่นานะครับผม ครับ ครับผม พุ่นน่ะเขียดฮ้อง <laughs> ตอนนี้ก็ไถ ไถนาแล้วครับ ไถนาไปแล้ว เตรียมตัวจะหว่านข้าวนะครับผม อ้าว เตรียมตัวหว่านข้าวครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศนะครับ ฝนจะตกแล้วแหละ บรรยากาศแบบนี้ เอ้อ พู้นเสียง เสียงเขียดฮ้อง <laughs> เป็นใดน้อครับ บรรยากาศ สูดมาสูดอากาศครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเราครับ ใครมักคอนเทนต์ก็ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คอนเทนต์ อ่า ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศครับ บรรยากาศนานะครับ อากาศเย็นๆครับพี่น้องนะครับ อากาศเย็นนั่นก็เป็นเถียงนาครับผม เถียงนาต้นไม้ครับ เถียงนาน้อยครับผม บรรยากาศขึ้นมานะครับ บรรยากาศเถียงนา เถียงนาน้อยครับผม บรรยากาศเห็นบ่ครับ อ่า เถียงนาน้อยแบบนี้แหละครับผม ฝากไว้ครับ มักคลิปของผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม อ่ะ สู้ๆนะครับ อ่า สู้การทำคอนเทนต์ต่างๆครับผม สู้ๆครับผม สวัสดีครับ ดียามมื้อแลงนะครับผม ก็มาถ่ายทอด อ่า บรรยากาศไร่นาทุ่งนานะครับ กับเสียงฮ้อง ครับเสียงฮ้องเขียดจะนานะครับผม เสียงฮ้องเขียดจะนาจิ๊ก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 ครับ คือ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับผม อ่ะ นี่แหละครับเสียงเขียดจะนาฮ้อง เสียงนี่ฮ้อง คือถ่ายทอดบรรยากาศทุ่งนาบ้านเรานะครับ คันไผคิดฮอดบรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา คิดฮอดเขียดนะครับ เสียงเขียดเสียงสิ่งต่างๆนะครับผม ก็มาเบิ่ง อ่า คลิปผมได้นะครับ มาเบิ่งคอนเทนต์ผมได้นะครับ อืม เห็นบ่ครับ เสียงเขียดจะนาครับผม นี่แหละครับ เขียดจะนา เสียงเขียดจะนาฮ้องนะครับ เสียงเขียดฮ้องคือว่า อ่า เป็นหน้าฝนนะครับ เป็นหน้าทำนา เป็นหน้าหว่านข้าวนะครับผม นี่ครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้วครับผม เขียดจะออกมาฮ้อง แล้วก็จะวางไข่นะครับผม น้ำมีเขียดจะวางไข่นะครับผม อ่า เผยแพร่นะครับ แพร่ แพร่ลูกแพร่เต้าออกไปนะครับผม เป็นหน้าที่เขียดวางไข่นะครับผม นี่นะครับ นี่แหละครับ หน้าไฮ่นา อ่า มีน้ำก็เขียดจะวางไข่ได้นะครับผม บ่ว่าจะเป็นเขียดต่างๆนะครับผม มี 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 มีหลายประเภทครับเขียด ว่าจะเป็นกบแหน่นะครับ อ่า หน้า หน้าฝนนี่เป็นการฤดูวางไข่นะครับผม อ่า จั่งใดก็ขอให้พี่น้องได้รับชม ได้รับ อ่า เบิ่งคอนเทนต์ของผม ได้รับเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม ครับ ที่ผมถ่ายทอดออกไปให้ได้รับชมนะครับผม อืม เนี่ยครับ ที่ทุ่งนานะครับ เสียงเขียดจะนาฮ้องครับผม ได้ถ่ายทอดนะครับ การทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม